สวัสดีครับแม่หญิงครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาตามต่อโค้งสุดท้ายของคุณแม่หญิงครับ งวดของวันที่สามสิบธันวาคมหกหกครับ ในงวดนี้คุณแม่ก็ ลงคลิปแรกต่องวดไปเรียบร้อยแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมในงวดที่ผ่านมาเลขของคุณแม่หญิงเข้าห้าเจ็ด เจ็ดห้า
ห้าเจ็ดจ้า
ครับ เลขของแม่เข้ามาห้างวดแล้วเนาะแม่
จ้าห้างวดแล้ว
ห้าห้างวดติดแล้วครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาฟังด้วยกันครับว่าโค้งสุดท้ายนี้คุณแม่หญิงฝันว่ายังไงบ้างครับวันนี้คุณแม่ก็อยู่กับน้องแมวครับ
น้องแมวชอบ
นี่ครับน้องแมวครับบางทีท่านผู้ชมเขาก็เห็นตัวเลขที่หัวของแมวครับท่านผู้ชม ก็สังเกตดูครับแมวตัวนี้คุณแม่หญิงว่าให้โชคอยู่เรื่อยครับ
จ้า
ครับ
ชอบคาบเลขมา
อ๋อชอบคาบเลขมาให้
จ้า
อืมครับครับบางครั้งเขาก็ให้คาบมาให้ถูกเนาะแม่เนาะ
จ้าคาบมาให้ถูก
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วย ครับ ที่บ้านผมแต่ก่อนใน แมวที่บ้านผมก็ให้เลขถูกบ่อยนะแม่แต่เขา
จ้า
โดนแมวข้างบ้านกัดเสียชีวิตไปแล้วพอผมไปรักษาก็ไม่หาย
อัน แม่ แม่ไปบ้านตะเภา บ้านตะเภาก็บอกว่า แมวเขามีอยู่ห้าตัว
ครับ
ทีนี้มันไปคาบเลขมาสามตัว เราได้แสนกว่า
โอ้
จ้ะ
ครับครับ เพราะว่าถ้าคนชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้วนี่พูดถึงว่า อ่าถ้าเป็นสัตว์หรืออะไรคาบเลขมาให้เขาก็ต้องซื้ออยู่แล้ว
จ้ะ
ครับ
บ่ฮู้ว่าไผเขียนถิ่มไว้มันก็ไปคาบมาให้
ครับ
ทีนี้เจ้าของเราว่าบ่เคยเห็นคาบเลขมาเราก็เอาไปซื้อ
อืม ครับ
ได้แสนกว่า
โอ้โชคดีไปเลยเนาะแม่
อืม จ้ะ ทีนี้ก็ซื้ออาหารมาตุนไว้เป็นกระสอบเลย
ครับครับ โอเคครับแม่เดี๋ยวให้แม่เล่าโค้งสุดท้ายอ่าให้
<laughs>
เอฟ ซี ฟังเนาะแม่เนาะเห็นแม่บอกว่าโค้งสุดท้ายนี้มีอยู่สองฝัน
จ้ะ จ้ะ
ที่อยากจะมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังเนาะแล้วก็ตัวเลขที่ตัวเองชอบด้วยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับครับเดี๋ยวให้แม่เริ่มเล่าเลยก็ได้ครับว่าที่ไปที่มาความฝันเป็นยังไงบ้างครับ
วันนั้นเนาะแม่ออกคลิปไปในวันหนึ่ง แม่ก็มาฝันอีก
ครับ
ฝันว่า เอาแม่ไปเผาแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว แม่ก็บอกว่า เออ แม่เสียชีวิตไปนานแล้วเห็นแม่อีกแล้ว พากัน กำลังแห่เอาศพไปเผา ทีนี้แม่ก็บอกว่า โอ้ แม่ลืมใส่เสื้อ แม่ว่าสิ เดี๋ยวไปใส่เสื้อก่อน
ครับ
วันนี้หมู่เขาว่า เออ อย่าสาเด้อ สิถึงเวลาเผาแม่แล้ว ก็เลยว่า อย่าฟ้าวแห้งหลาย เสื้อบ่ทันได้ติดกระดุม บัดนี้แม่ก็เหลือใจหลายให้รอแค่ติดกระดุมก็บ่ได้สิเผาแม่ก่อน แม่ก็ไห้
ครับ
ไห้จนน้ำตาเปียกหมอนมืด แม่ก็เลยว่า เออ ฝันแบบนี้ ไห้คักไห้แน่ บ่แม่นสิได้หัวบ่ได้เงิน
ครับ
บัดนี้เลขที่แม่ออกไปแล้วแม่ว่ามันถูก เพราะว่ามันตายแล้ว
ครับ
จ้ะ แม่เพิ่นบอกว่าให้เอาเพิ่นไปเผาวันที่สิบหกเพิ่นว่าสิ อายุเพิ่นก็แปดสิบเก้า
โอ้ ครับ
จ้ะ บัดนี้แม่ก็เอาไปเผาเรียบร้อยมา แล้วก็แม่ก็ตีเป็นวันที่สิบหกไปเผากับอายุเพิ่น
ครับ
จ้ะอันนี้คือฝันฝันที่สองจ้ะฝันที่สองหลังจากแม่ออกคลิปนะ
ครับครับ
บัดนี้ฝันที่สามติดกันเลยบัดนี้ฝันว่าไปไปสวนสวนสวนพ่อสวนแม่ตั้งแต่ก่อนน่ะล่ะที่บ้านเดิมล่ะ
ครับ
แม่ไปเดินไปเดินไป พอเพิ่นเอาคนโบราณเขาสิเอาการมะพร้าวเฮ็ดรั้วแม่นบ่ไปให้งัวควายเข้าสวนทีนี้แม่ก็มองไปไปเห็นงูงูตัวหนึ่งตัวใหญ่เท่าแขน แต่บ่ยาวมันออกมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยแม่ก็ว่างูตัวนี้มันมีพิษย้านมันกัดเด็กน้อย
อื ม
มันมีเด็กน้อยคนหนึ่ง
ครับ
แม่ก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดน้อสิป้องกันบ่ให้มันมากัดเด็กน้อยนี่น้อบัดนี้มันเลื้อยออกไปแล้วท่านี้จักหน่อยมันก็เลื้อยออกมาอีก มันมันสิมาตอดเด็กน้อยนะมัน
เลยออกมาจากรูบ่ครับแม่
ออกจากรู
ครับ
แม่ก็เลยว่า ต้องเฮ็ดวิธีใดวิธีหนึ่งเดี๋ยวมันสิกัดเด็กน้อยตายแม่ว่าแม่ต้องซอยเหลือเด็กน้อย
ครับ
มันเลื้อยออกมาอีกมันเอาหัวขึ้นจังซี่นะมันสิชกเด็กน้อย
ครับ
แม่ก็อดบ่ได้แม่ว่าแม่บ่เคยฆ่าสัตว์นะไอ้ตัวจริงแม่นะบ่เคยฆ่าสัตว์
ครับ ครับ
แต่ในความฝันแม่ก็ว่าอยากซอยเด็กน้อย
ครับ
แม่เอาเสียมมาสับสามเทื่อใต้คาเสียมเลยจ้ะ
อ๋อ ครับ
นี่ล่ะความฝันของแม่
แล้ว ครับ แล้วแม่สิตีตัวเลขฝันที่ฝันฝันฝันนี่ตีตัวเลขเป็นตัวใดครับแม่
อันของแม่นั่นบอก
ครับครับ
อันฝันแรกนั่นก็ว่า เขาว่าให้เอาแม่ไปเผาวันที่สิบหกก็หนึ่งหก
ครับ
แม่อายุแปดสิบเก้า
ครับ
แม่ตายไปแล้วก็ศูนย์แปดเก้า
อ๋อศูนย์แปดเก้า
จ้า
ครับ
ทีนี้แม่มาเห็นงูอีก
ครับ
งูงูมันออกจากหูเนาะแม่ก็แปดศูนย์หนึ่งแม่ว่างูตัวหนึ่ง
ครับ แปดศูนย์หนึ่ง
จ้าแปดศูนย์หนึ่ง
ครับ
ที่เลขแม่ชอบที่สุดก็คือสองสี่
สองสี่
จ้า
ครับครับ ตัวเลขก็คืออยู่ในนี้เนาะแม่เนาะ ครับ
จ้านี่นี่
อันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลขที่คุณแม่ให้ผมเขียนให้ครับสิมีสองฝัน ฝันของคุณแม่เนาะครับ
จ้า
อ่า คุณแม่ตีตัวเลขให้คือแปดเก้าศูนย์ครับ แล้วก็หนึ่งหกกันหนึ่งเก้าครับ ระวังหนึ่งเก้าไว้ด้วยเนาะแม่ สลับเลขเก้ากับเลขหกครับท่านผู้ชมครับ
จ้า จ้า จ้า
แล้วก็มีแปดหนึ่งศูนย์ก็คือฝันที่สอง
ฝันที่สอง
ครับในโค้งสุดท้ายนี้ครับ
จ้า
แล้วก็เลขที่ชอบก็คือสองสี่
สองสี่ชอบค่ะ
ครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
แนวทางความฝันของคุณแม่หญิงครับท่านผู้ชมครับ ก็ลองพิจารณาดูด้วยกันครับ สรุปแล้วก็คือว่าในงวดนี้คุณแม่หญิงฝันสองฝันในโค้งสุดท้ายครับ คุณแม่ฝันอ่า ฝันแรกก็คือว่าฝันว่าเอาแม่ของตัวเองไปเผาเนาะแม่เนาะครับแต่ในเรื่องจริงนี่แม่นี่เสียชีวิตไปนานแล้วครับ
ไปเผา จ้ะเสียไปนานแล้ว
ครับเสียไปตอนอายุแปดสิบเก้าปี
แปดสิบเก้าแล้วแม่ก็เสียชีวิตวันที่สิบหก
ครับ
แต่แม่บอกว่าให้เอาไปเผาวันที่สิบหก
วันที่สิบหกแม่ก็เลยเอาศูนย์มาใส่ด้วยเป็นแปดเก้าศูนย์
จ้ะ จ้ะ
อ๋อครับจะตีใส่อายุของคุณแม่ที่เราฝันเห็น
จ้ะจ้ะจ้ะ
ครับครับแล้วแม่ก็บอกว่าให้ไปเผาวันที่สิบหกด้วย
จ้ะตอนแม่เสียชีวิตจริงๆคือวันที่สิบหก
อ๋อก็ตรงกันเนาะแม่เนาะ
จ้ะมาตรงกันกับแม่บอกว่าให้เอา
ครับ
เอาแม่ไปเผาวันที่สิบหก
ครับก็เลยก็เลยจะยึดเอาตัวนี้ว่ามันมันคล้องจองกันทั้งหมดแล้วครับครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะ มันมาลงตัวกับวันสิบหก
ใช่แล้วก็มาฝันที่สองก็คือฝันว่าอ่าตัวเองฝันเห็นงูงูมันออกจากรูมามันจะมาทำร้ายเด็กแม่ก็เลยไปช่วย
จ้ะ งู จ้ะ จ้ะแม่ไม่เคยฆ่าสัตว์แต่
ครับ ครับ
ในในความฝันแม่ฆ่าสัตว์นะ
ได้ฝัน ครับก็คืออยากจะช่วยเด็กเพราะว่ากลัวกลัวมันจะมากัดเด็กเนาะมันมีพิษด้วย
อยากช่วยเด็ก จ้ะจ้ะจ้ะงูมีพิษ
ครับ ครับ
จ้ะ
คุณแม่ก็เลยตีตัวเลขให้ว่ามันออกจากรูมางูงูก็ตีเป็นเลขแปดออกจากรูมาหนึ่งตัว
จ้ะ
ก็เลยเลขหนึ่งแล้วก็รูก็เป็นศูนย์
จ้ะ
ผมก็น่าจะตีถูกอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะ
ที่ที่แม่ตีให้เนาะครับแล้วก็เลขที่คุณแม่ชอบก็คือสองสี่ในงวดนี้ครับ
จ้ะ สองสี่จ้ะ
ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบแนวทางความฝันของคุณแม่หญิงครับก็แคปหน้าจอเก็บไว้เผื่อได้โชคกับคุณแม่ครับคุณแม่บอกว่าเลขที่คุณแม่ให้มาก็คืออยู่แล้ว
จ้ะ จ้ะ อยู่แล้ว
เพราะว่า เอาเสียมสับ
เอาเสียมสับตายคามือ
ครับก็คิดว่าถ้าไม่เข้าเลขคลิปต่องวดก็น่าจะเข้าคลิปนี้
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
ก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอขอบคุณคุณแม่หญิงมากๆแล้วก็ขออวยพรปีใหม่ให้คุณแม่หญิง
จ้ะ จ้ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปนะแม่
จ้ะสิ่งดีๆที่ลูกอวยพรให้ขอให้สิ่งดีๆย้อนกลับจ้ะ
ครับครับ ครับสาธุครับแม่
ปีปีใหม่นี้ขอให้ปลอดภัยทุกคนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้โชคให้ปังทุกคนจ้ะโชคดีจ้ะ
ครับสาธุครับ
ไม่เจ็บไม่จนจ้ะ จ้ะ